นี่นะครับผักบุ้งวิธีการที่จะทำให้ต้นเขายืดนะครับแล้วก็ตามธรรมชาตินะครับโดยที่ไม่ต้องเปลืองปุ๋ยนะครับเพราะว่าผักบุ้งเนี่ยคนจะชอบให้ข้อยืดข้อยาวนะครับเราก็ต้องฉีดน้ำให้ล้มไปเลยนะจ๊ะ ทีนี้นะครับก็ยังเห็นที่ดูในวิดีโอ time lapse นะครับมันก็จะขึ้นโดยช้าๆนะครับใช้เวลาตอนนี้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับจากที่ล้มเลยตอนนี้ตั้งแล้วนะครับ แต่ส่วนข้างหน้าที่ล้มนิดนึงก็คือโดนเน้นๆนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้แหละนะฮะ ผมว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับที่จะกลับมาเป็นปกตินะครับ ส่วนวิธีการปลูกผักบุ้งก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะก็เป็นแค่การปลูกนะครับโดยใช้ปุ๋ยคอกนะครับก็คือขี้วัวนะครับเห็นไหมครับต้นจะยาวยืดยาวสวยนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ครับอายุยังไม่กี่วันนะครับเพิ่ง โรยเมล็ดไปไม่ได้ไม่นานนะครับเห็นไหมถ้าเราใช้เทคนิคการหว่านทีๆนะครับข้อบ้องจะยาวนะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ คนนิยมทานนะครับเห็นไหมครับได้เยอะเลยนะครับถ้าแบบฟึบเดียวเนี่ยก็คือเป็นกำแล้วนะจ๊ะ สำหรับการปลูกผักบุ้งนะครับ คุณผู้ชมเห็นแล้วนะครับวิธีการปลูกผักบุ้งนะครับแบบนี้นะครับก็คือการโรยเมล็ดทีๆนะครับปรุงดินด้วยปุ๋ยคอกนะครับให้ด้วยน้ำหมักปลาทะเลแค่นี้ก็สามารถได้กินนะครับผักบุ้งแล้วนะครับ ผักบุ้งนะครับไม่จำเป็นต้องให้ น้ำหมักปลาทะเลทุกวันนะครับก็ประมาณ 3-5 วันครั้งนะครับหรือทุกสัปดาห์ก็ได้นะครับ ถ้าให้เร็วมันก็จะเป็นการเร่งให้เขาเจริญเติบโตเร็วแค่นั้นเองนะครับ ก็แบบนี้ฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นหน้างานจริงนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนมาเห็นนะครับให้เห็นกันจริงๆนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมก็เรียนรู้เหมือนกันก็คือ ในกระถางนี้นะครับผมเก็บผักบุ้งเพื่อนำไปรับประทานเนี่ย2 ครั้งแล้วนะครับตอนนี้เขาเรียกว่าตอที่3ตอที่3นะครับตอที่2ทานได้ไม่ได้นะครับก็จะมีความแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่ใหม่ๆก็คืออ้อๆแบบนั้นนะฮะก็คือต้น อ่อนต้นยาวนะครับ ใส่เมล็ดนะครับเป็นกระจุกนะครับตรงนี้ใส่ทั้งหมด5จุดนะครับ1 2ตรงกลางแล้วก็ขอบหลังอีก2อันนะฮะก็จะเป็น5จุดแบบนี้นะครับสังเกตว่าต้นข้อจะสั้นนะครับข้อจะสั้นมากกว่ากับที่โรยเมล็ดแบบถี่ๆนะครับแล้วข้อจะยืดยาวนะครับเดี๋ยวผมจะซูมกล้องให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับถ้าเป็นลักษณะเนี้ยข้อจะยืดยาวสวยนะครับนำไปรับประทานอร่อย ถ้าชอบแบบนั้นก็แบบนั้นนะฮะแต่ถ้าชอบข้อถี่เนี่ยก็คือมีระยะห่างของเขานะครับแต่เมื่อผ่านตอนแรกไปแล้วนะครับตอนที่2นะครับก็จะแตกเป็นกลุ่มก้อนแบบนี้นะฮะอันนี้คือตัดไปตอ2ทีนี้ต้นเขาจะยืดโดยธรรมชาติก็คือ1ต้นเวลาแตกมาจะแตกมากกว่า 2-3 แขนงต่อต้นนะฮะมันจะทำให้เป็นพุ่มนะครับก็เป็นเหมือนข้อถี่ข้อก็จะกลับมายืดได้นะครับอาจจะไม่เท่าตรงนั้นแต่ก็ยืดมากกว่าตอนแรกที่ห่างๆนะครับ ทีนี้ตอนที่3สังเกตว่านะครับถ้านำไปทานน่าจะรสชาติ ใช้ได้นะครับแต่ไม่ถึงกับอร่อยเลิศนะครับเพราะว่าตามอายุไขของเขานะครับเขาจะเริ่มออกตาดอกนะครับออกตาดอกก็เหมือนว่าต้นเขาเซลล์เขาเนี่ยครบอายุแล้วนะครับเราจะตัดปุ๊บ มันก็แตกขึ้นมาใหม่ตามธรรมชาตินะครับแต่หลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึงว่าแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงก็คือแตกมาพร้อมกับตาดอกนะครับแบบนี้เลยพี่น้องเห็นปะครับ แบบนี้เลยนะฮะ เห็นไหมครับข้อยังไม่ได้ไม่ก็ถือว่าต้นยังไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็คือสังเกตได้ว่า สรีระของเขานะครับ ออกมาใบจะใหญ่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับเป็นพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันนะครับใบจะเรียวนะครับ ในตอนที่เขาจะออกดอกนะครับเพื่อติดเมล็ดเนี่ยเขาจะสะสมอาหารสูงทำให้โดยระบบธรรมชาตินะครับใบจะใหญ่เห็นไหมครับผักบุ้งใบใหญ่นะครับถ้าชอบใบเยอะก็แบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ออกมาปุ๊บ เมื่อครบอายุนะครับ ตามธรรมชาติก็เหมือนคนแก่ฮะแต่อันนี้ก็คือครบอายุเหมือนท้องเหมือนอะไรเงี้ยเขาจะเป็นต้องออกดอกนะครับเพื่อ รักษาเผ่าพันธุ์เขาก็จะออกดอกมาแบบนี้ นี่ครับอันนี้คือหน้างานจริงนะครับผมเลยคิดว่า ผักบุ้งนะครับก็ตัดสัก กินสัก ครั้งแรกไปแล้วนะครับตัดกินอีกหนึ่งครั้งผมก็ว่าโอเคนะครับแต่ว่าครั้งที่3เนี่ยผมคิดว่ามันจะมีเมล็ดแล้วฮะมันจะมีเมล็ดออกมาแล้วก็คงจะรสชาติ drop ลงนะครับถ้าใครรับได้ก็เอาตามนี้ฮะวันนี้ก็พามาเรียนรู้เรื่องผักบุ้ง สำหรับแปลงนี้ก็เดี๋ยวค่อยมากินกันนะครับมันมีอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ตรงนู้น ส่วนแปลงนี้นะครับที่ผมปลูกไว้นะครับเริ่มถอนนะครับเพื่อนำไปรับประทานแล้วนะครับตรงนี้แทบจะไม่มีขี้วัวเลยนะครับเพราะว่า มัน รถมันดันมาไม่ถึงนะครับก็จะเป็นดินเปล่าๆแบบนี้นะครับแต่ก็มีผสมบ้างประมาณสัก 5-10% นะครับของพื้นที่นะครับก็จะมีบ้างนะครับ แต่ว่าถามว่าปลูกผักบุ้งได้ไหมนะครับได้นะครับขอให้มีแสงแดดนะครับก็คือผมเคยไปปลูกตรงที่ไม่มีแสงแดดนะครับต้นยืดไม่น่ากินนะครับไม่โอเคนะครับตอนนี้ก็คือผมกินไปเรื่อยๆนะครับกินเรื่อยๆสังเกตก็ว่าแทบไม่ได้ดูแลอะไรนะครับ แทบไม่ได้ดูแลอะไรจะเป็นการทดลองให้น้ำหมักชีวภาพอย่างเดียวนะครับเป็นน้ำหมักปลาทะเลก็ผลปรากฏว่าก็คือปลูกแล้วนะครับได้กินนะครับกับดินในพื้นที่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับต้นก็ยาวโอเคนะครับถ้าอยากได้แบบนี้ก็คือระบบการหว่านนะครับของเมล็ดเนี่ยใช้เมล็ดแล้วก็โรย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 ไปตามร่องตามแนวนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับเห็นไหม ผักบุ้งก็ถือว่าออกมานะครับฉีดล้มนะครับเมื่อเช้านี้ก็ ต้นยาวนะครับใช้เทคนิคด้วยฮะใช้เทคนิคด้วยแล้วก็ใช้สูตรปุ๋ยด้วยนะครับ ก็ออกมาโอเคนะครับยาวๆอยู่เนี่ย ก็จะไล่กินนะฮะตอนนี้ก็กินกันแทบไม่ทันนะครับ ก็คงต้องเอาไปฝากนะครับฝากแต่ว่าคงชอบผักบุ้งอยู่แล้วไงตอนนี้ก็กินมาได้ประมาณสัก 30% นะครับของแปลงเนี่ยก็จะกินต่อไปฝากกันบ้างนะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับปลูกผักบุ้งไว้กินเองเป็นผักบุ้งออร์แกนิกนะฮะปลูกง่ายนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับดูครับถ้าถอนมันโอ้โหเป็นนัดเป็นกำนะจ๊ะ